ช้างเขาบอกว่าเชิญพี่กับพี่บัตรนะครับ อันนี้คือ ยาเนี่ยเขาซีนมาในนี้ คือซีนสนิทเลย ซีนสนิทเลยแล้วก็ยัดเอาไว้ในนี้ เอาไว้ในกล่องเนี่ยนะ ก็ปิดผนึกไว้อย่างดี แล้วก็ที่ในบ้านเนี่ยก็จะมียาอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย ก็เลยหยิบออกมาเป็นตัวอย่าง มาเป็น background เลยเร็วๆ มาเข้ามา
อดีตนายกนี่ใช่ไหม
อันนี้คือเดี๋ยวให้ติดนะคือว่าเขารับไหม
โอ้ยเยอะ
พี่สอนมาพอดีถ่ายรูปบ้าง
ที่ใส่ ไอ้ที่เขา
อันนี้มันเป็นซองอะไรเนี่ย
เป็นซองซีนมานะครับ
ซีนอย่างนี้เลย
ใส่ยาไว้ข้างในซีนมาสนิทเลย
ญี่ปุ่นครับ อันนี้คือใส่ฮอร์โมน ไม่ใช่เป็นเม็ดผักไม่ใช่ใช่ไหม
พอถ้าเกิดจะแก่เนี่ย
ถึงเวลา
มันเป็นน้ำครับ
โอ้รถมาดิ
พลาสติกก็ติดเหมือนเดิมเรียบร้อยไม่ถ่ายแล้ว
จะได้ถ่ายแล้ว
คนนึงเมื่อกี้ที่ขอขาด ขอไหมครับครบเชิญครับ
เดี๋ยวทำป้ายไหมทำบอร์ดไหม
เขาส่งที่ไหนเนี่ย
คือเราจะมีคนจับกุม
ใช่ผมก็ตกใจเลยเทปแรก
เดี๋ยวนาย ตามนั้น
เก็บของกลางระวังหาย
ระวังไอ้ กำนันสิงห์นี่ถูกยิงตายปีไหน
ปี49
49
ส่วนลูกน้องยิงที่สิงห์
เออใช่
ก็เลยหยิบออกมา ยัดเอาไว้ในนี้ เอาไว้ในกล่องเนี่ยนะ
มันเป็นกระป๋องยาอะไร
มาถ่ายรูปมาไม่ใช่ความนักข่าวนะ
ไม่ได้นี่เป็นบังเข้าก่อน
เหมือนกัน
อันนี้มันเป็นซองอะไรเนี่ย
เป็นซอง
ขวัญแล้วมัน ซีนมา
ที่รอเขาเป็นทีรอ ผมถามสั้นง่ายๆไม่มีอะไรเอาเราก็หมายว่าเราซ่อนอะไรนะ
เดี๋ยวเนี่ยมาครบ
เรามาใส่เองเหรอ
อยากได้ไหมบอกก็บอกคนที่มาสั่งบอกว่าเขาบอกว่าพอมีรู้จักเขาจะเอามาสั่งให้อะไรอย่างเงี้ย
คนรู้จักกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วมัน
พี่ไวเลยใช่ไหม
เพื่อสุขภาพครับ ชี้กันเห็นอะไรครับ